หนึ่งสองสามกดยัง จ๊ะเอ๋ อากุงอาม่า สวยไหม จ๊ะเอ๋ฝีมือนนท์เองนะสวยไหม ให้นนท์กี่ดาว ถามอากุงอาม่าดิให้นนท์กี่ดาว สวยไหม จ๊ะเอ๋ ฮะ กุ๊กไก่ของใคร เอ๊ะคิดถึงอากุงอาม่าเปล่า คิดถึงเปล่า ให้อากุงอาม่ามาหาไหม มาให้มาหาที่ไหน ให้มาหาที่ไหน บ้านเหรอ เจอกันปะ นี่ส่งการบ้านอากุงอาม่าสวยไหมจ๊ะอู้จ๊ะเอ๋ บายบายก่อนแล้วบายบายยิ้มหวาน ยกมือบายบายด้วย บายบายครับ เก่งมาก